อันนี้ก็อยู่อู่นะครับ เมื่อวานแล่นไปลงปูนอยู่กุยบุรีนะครับ สถานีสามกะทาย ในดันเนินความร้อนขึ้นบ่ลงนะครับ มาเบิ่งสาเหตุว่ามันเกิดจากหยัง เป็นหยังความร้อนมันคือขึ้น รถก๊าซนะครับ ฮีโน่ 26 เดี๋ยวเราจะไปถามช่างกันเลยนะครับ ว่าสาเหตุมันเกิดจากหยัง เป็นหยังความร้อนมันคือขึ้น จอดอยู่ซื่อก็ขึ้น แต่รถแล่นความร้อนปกติ ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่ง เดี๋ยวรอให้เครื่องมันเย็นก่อน เดี๋ยวช่างเขาสิมาบอกนะครับ มาเฮ็ดให้นะครับ เนี่ย ช่างบอล เดี๋ยวให้ช่างบอลมาเบิ่ง ชื่อบอลคือกันกับผมแหละ น้ำก็ปกติ รอเครื่องเย็นครับ ครับผม 206 เมื่อวานแล่นของไป ข้านไป เกือบบ่ฮอด ความร้อนมันขึ้น แต่ว่าขากลับรถเปล่ามันบ่เป็นหยัง ฝนตกนำก็ดีไปครับ ก็แล่นมาฮอดถึงลานก็ตัดหางไว้ลานนะครับ เอาหัวเขามาซ่อมอยู่อู่ นี่ครับ มาซ่อม มาเบิ่งครับว่าสาเหตุที่มันเฮ็ดให้มันร้อน มันเป็นเพราะหยัง แต่ว่าช่างเขารู้แล้ว เดี๋ยวผมสิถามช่างว่ามันสาเหตุ เขาบอกว่ารอเครื่องมันเย็นก่อน เดี๋ยวเขาจะมาเฮ็ดให้ วันนี้ก็บ่ได้แล่นงานครับ บ่กล้ารับงานต่อ ย้านรถมันไปน็อกกลางทางครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวรอเครื่องเย็นก่อนครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่าสาเหตุมันเกิดจากหยังนะครับ ทำการล้างเครื่องก่อนนะครับ เป่าหม้อน้ำก่อน โดยช่างบูนะครับ นี่น้ำยาล้างเครื่องนะครับ ล้าง นอน ล้างแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเติมน้ำยาฟรีปั๊ม มันเบิดนะครับ ความร้อนมันขึ้น แล้วก็เป่าล้างหม้อน้ำใหม่ ครับผม เติมน้ำยาสีเครื่อง ล้างไม่กิ๊กเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเติมน้ำยา ช่างบอกว่าน้ำยาฟรีปั๊มหมด น้ำยาฟรีปั๊มอยู่นี่เบิ่งใบพัดนี่ครับ อยู่หม่องปั๊มใบพัดนี่นะครับ มันเบิด ก็ ไอ้ใบพัดมัน หมุนเล่นโตได้นะมันบ่ไปตามรอบเครื่องนะครับ เฮ็ดให้ความร้อนมันขึ้นมันบ่พัดหม้อน้ำ เดี๋ยวช่างเบิ่งแล้วว่ามันเบิดเดี๋ยวเขาเติมน้ำยาเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะ ล้างเครื่องก่อน ล้างปุ๊บเราเอาน้ำฉีดนะครับบัดนี้ ใส่น้ำยาก่อนแล้วก็ค่อยน้ำฉีดทีหลัง ตอนนี้ช่างก็เริ่มทำการ แสดงกันนะครับ ถอด อันนี้ออกมาเติม ฟรีปั๊มนะครับ ถอดออกมาเติมข้างนอกบ่
อืม
ฮะ
อืม
นี่ช่างหนุ่มนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่ง ถอดใบพัดมันบ่ ใบพัดฟรีปั๊มเบิดนะครับช่างหนุ่มบอกว่า ฟรีปั๊มมันเบิดความร้อนมันเลยขึ้น เดี๋ยวทำการถอดออกมาเติมข้างนอกแล้วครับ นี่ก็ช่างบอลนะครับ เอามาลุม
มึงถอดใบพัดใช่ป่ะหนู ฉีดน้ำเอาน้ำลงเกียร์นะ
ออกมาเติมข้างนอกนะครับ
หม้อน้ำใหม่มาบอล
ใช่ป่ะ
เมื่อน้ำเพิ่งเปลี่ยน
บอกหม้อน้ำมันก็ดัง
ได้ประมาณ เดือน อะไรวะหลังปีใหม่อ่ะ นี่
ไอ้บูมึงถอดตัวนี้ให้กูหน่อยเลย เนี่ย บู
โอ้ สร้างเลย
ตัว14ข้างๆเนี่ย
นี่สร้างฮุนไดเลยครับนี่
เนี่ย
ซื้อโตมาจากบริษัทฮุนไดโดยเฉพาะนะครับ ช่างฮุนได <laughs> เดี๋ยวครับ มาเบิ่งกันว่าเขาถอดแล้วเขาสิ เติมยังไงนะครับ ช่างนุ่มถอดข้างล่าง ถอดใบพัดออกมา ฟรีปั๊มนะครับ ใบพัดมาทำมา ครับผมเดี๋ยวมาชมกันเลย ว่าเขาเติมยังไง ครับผม ถอดออกมาแล้ว
มีทีมงานตัดต่อไหม
นี่ตัดเองนี่แหละ
ว้าแน่นอนแต่ว่า
เขาถอดลงได้นี่ ถอดเบิดเลยบ่ อ่ะ ฟรีปั๊มฟรีปั๊ม ถอดน็อตละ กัดขึ้นนี่ เป็นน้ำยาไปเลยวะ
ยาใสๆเหนียวๆคือกันกับ
เออ
กะละแม
อันนี้คือเบิดไว้แต่ โดนวะเบิด
ก็โดนอยู่นะ
เดี๋ยวมาเบิ่งครับน้ำยามันเป็นแบบใด ใส่แล้วมันสิหายบ่ ครับผม หมุนเอานะครับ
จับไปดิโอ้จะขึ้นแล้ว
เนี่ยเสร็จแล้ว
น้ำเขาหายแล้ว
ฮะ
น้ำเขา
เออ
แหมเมื่อกี้เปล่า น่าจะเข้านานแล้วนะไปหาเอา กล่องกระดาษมาไปกล่องพัดลมอ่ะเอามาคว่ำออกให้หมดนั่นนะ ไปไอ้ถังขยะ
ความใช้ฐานปะ
น้ำมันเข้ามันวะนี่มันก็เลยนี่
อ่า
ไปซื้อน้ำยาไหม
อืม
รั่วไอ้เหี้ย
รั่ว
ครับผม นี่ละ มันบ่ได้เบิดครับน้ำมันเข้า มันเบิดความหนืด
โอลิงมันสุด
เปลี่ยนโอลิงนำบ่
โอ้โหมีขายมานะ เบิ่งก่อน
แต่น้ำยามีขาย
ยานี่
นี่นะครับ ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งตอนใส่เลย เดี๋ยว ไปซื้ออะไรก่อน ซื้อน้ำยานี่ครับมันเป็นแบบนี้ มาเบิ่งสิเบิดจักหลอด มือน้ำยาฟรีปั๊ม เหนียวยังวะ
แล้วมันร้อนมันสิเหนียวนี่
อ๋อ อันนี้มันเย็นอยู่แม่นวะ นี่แหละครับ เปลี่ยนลูกยางวะบ่เนี่ย
ทุกอย่างบ่มี
ไม่มีขาย
ถามแล้ว
จะไปหาดิ
มียกโตมาเลยอ่ะ เป็นของเทียมอีกใส่บนนั่นกับ ห่างอีก
เอากาวติดได้ปะ ฮะ สร้างนุ่ม
ไร ย้ายต้นไม้อะไร ย้ายไว้ที่แดดอ่ะ
เบิดได้หลอดแล้วนี่หลอดที่3เหรอ
สี่
หลอดที่4หลอดเดียวบาทกล้องเดียวบาท
หลอดละ400หลอดใหญ่
อันนี้ล่ะ หลอดละอันนี้หลอด
หลอดละ 400
อันนี้หลอดละ4ตัวนี้เด้หลอดเดียวบาท
หลอดละ 400
นี่อ่ะหลอดละ400
หลอดละ400
เออ
ปาด
ถ้าหลอดเล็กหลอด200
แพงตายห่าน้ำยา
หาหลอด2,000เหรอตัวนี้
อืม
ปาด พอเหรอ มันแพงน้ำหยังวะ กล้องนี่ว่าเป็นหมื่นบ่ ฮะกล้องละ5,000บ่
ประมาณนั้นน่ะ
4,800 กล่อง
สี่ หาหลอดแล้ว2,000แล้วอีเนาะ
นี่ไงวะ
2,400
เดี๋ยวเอาฝามาไป
เออ
เอาใส่ในฝา บอลอยู่ฝาไหน ถังขยะ เอาฝากูไปทิ้งในถังขยะ
ประมาณ6หลอดพี่น้องหลอดละ400บาท
ไอ้เหี้ย
บ่แม่น6พี่น้องเรียบร้อยเบิด10หลอด <laughs> หลอดละ400 4,000 <laughs> ปอด
นี่ก็เป็นหมื่นนะถ้าซื้อใหม่อ่ะ
เออ
เป็น12,000 13,000
แต่ซื้อไม่เป็นหมื่นน่ะเบิกศูนย์พร้อมแล้วนี่
โอ้ยเบิกศูนย์บ่ได้ดอก
ฮะ
แพงแพงกว่านี้ เบิกศูนย์นะ
อันนี้ของมันเลยเด้นี่ของศูนย์เลยเด้นี่ขั้นน่ะ ยังไง
ของศูนย์แพง หม้อต้มลูกก็40,000 น่ะลูกเท่ากำปั้นเนี่ย
อ่ะ เลย 10หลอด
4,000
อันนี้ว่าเปลี่ยนออกข้างบ่
เป็ดตอนใต้แล้ว
ฮะ
เป็ดตอนใต้น่ะ
เฮ็ดในบัตร
ใต้แดดกันแล้ว
อ๋อ เอา พี่น้อง มาเบิ่งตอนแล้วเลยได้แล้วพี่น้อง เก็บขยะบ่ เอาตอนนั้นมันคือได้หมุนออก อันนี้คือ
มันดูดมันดูด
อ๋อ
หน้ามันสนิทกันมันดูดมันเหนียวนะมันดึงขึ้นบ่ขึ้น
อันนี้ออกแล้วออกแล้ว
รับหายตัว ตัว
นี่นี่นี่
นั่งทับหรือว่า
เอาเรียบร้อย
หลบอ่ะ ย่านกว่านั้นเนี่ย
เออบอลที่เป็ดใส่
ไม่ได้หยังขนาดนั้นหรอก
เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้เป็ดออกหลายเลยวะ
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
น่าจะประมาณหลอดหนึ่ง
หลอดหนึ่งสามหลอดสี่หลอดไอ้เหี้ยหมดไปดื้อๆ
เออ ใส่สักเจ็ดพอดี
ปีนออกมาใน1,200ก็ได้หนึ่ง
เออ เปีดออก เปีดออกประมาณหลอดหนึ่งเลยพี่น้อง เมื่อกี้ล่ะโอ้
เริ่มวิ่งไม่ออกแล้ว เอ้าฟังนี่คือออกหลายแต่ว่า เขาบอกไงปีนออก1,200
เอาเรียบร้อย
1,200นี่ได้น้ำเลยนะเว้ย
เดี๋ยวมาใส่แล้วก็ลองสตาร์ทเบิ่ง ครับผมมันสิสตาร์ทติดบ่
เอาแก๊กนะ
ครับผม
ก็เร็วอยู่นะ
เออ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสตาร์ทไว้สักพักหนึ่ง โอ้บ่ขึ้นเลยความร้อนเบอร์
ผมว่ามันเร็วกว่าซุ่ม306อีกขนาดนะ
บ่
คันเร่งจะไปลองเร่งถนนเบิ่งไป
ซ่า
เออจ้า ใช่ครับ306แลนด์ปะ
เออ สาม มันซ่าโพดครับนั่นอืด เอา เรียบร้อยพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮาไปลากรถหนักปุ๊บมันสิขึ้นบ่เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งอีกทีนึงนะครับคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ